การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดตัวหนังสือ Pocket Book สองเล่มล่าสุด ตามนักเขียนเรียนรู้วิถีไทย และสุดยอดเที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้ ในงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยที่ผ่านมา เพื่อเป็นการกระตุ้นและส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศสำหรับภายในหนังสือทั้งสองเล่มนี้ได้รวบรวมแหล่งท่องเที่ยว และวิถีชีวิตของในแต่ละชุมชนไว้เข้าด้วยกัน โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดว่า หนังสือทั้งสองเล่มนี้จะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยว และนักท่องเที่ยวยังสามารถท่องเที่ยวแบบเรียนรู้วิถีชีวิตของชุมชน ที่เป็นการท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่ รวมถึงยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศสำหรับผู้ที่สนใจสามารถขอรับหนังสือได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หนึ่งหกเจ็ดสอง เบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทยค่ะ
การเปิดตัวหนังสือเนี่ยผมว่าจะมีนักเที่ยวไปเดินเที่ยวตามชุมชนต่างๆเยอะมากเพราะรวบรวมนักเขียนกิตติมศักดิ์ที่มาเขียนเรื่องราวของประเทศไทยไว้ตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆผมว่าในเกร็ดความรู้ต่างๆเนี่ยเขาได้นำเสนอในภาพรวมที่ดีมากมีองค์ความรู้แต่แหล่งท่องเที่ยวแต่ละแหล่งเอาไว้นะครับและรวมทั้งถึงหนังสือที่เป็นเรื่องของวิถีชุมชนก็ดีเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่แตกต่างแล้วก็ความรู้หรือป่าท้องถิ่นเนี่ยเยอะมากถ้าเราสามารถรวบรวมเอาไว้เป็นหนังสือเนี่ยและถ้ามาได้อ่านและไปเที่ยวตามชุมชนเนี่ยผมว่าอนาคตไทยเนี่ยหรือแหล่งท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยก็จะมีอีกมากมายที่เกิดขึ้นแล้วก็จะเก็บไว้ให้ลูกหลานได้ในอนาคตนะครับ
และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคกลาง ขอเชิญนักท่องเที่ยวครอบครัวสุขสันต์ร่วมโครงการรักแม่พาแม่เที่ยว กับกิจกรรม Lady Caravan สุขสรานพาแม่เที่ยว ในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในเส้นทางจากกรุงเทพถึงจังหวัดเพชรบุรี โดยเป็นการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวในรูปแบบคาราวานจำนวน สามสิบ คัน สำหรับรูปแบบการเดินทาง นักท่องเที่ยวที่เป็นผู้ขับขี่จะต้องเป็นสุภาพสตรี และจะต้องเป็นการพาคุณแม่ร่วมเดินทางซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดว่าจะช่วยกระตุ้นและสร้างสรรค์กิจกรรมการท่องเที่ยวแนวใหม่ เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ ผู้ที่สนใจสามารถสมัครและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เที่ยวภาคกลาง ดอท คอม หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ หนึ่งหกเจ็ดสอง เบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทยค่ะ
ไปด้วยกันเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกัน
ถ้าวันหนึ่งคุณเริ่มรู้สึกแบบนี้
เมื่อดวงใจ
หัวใจเต้นแรงบ่อยๆ
ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกล
หน้าแดงโดยไม่รู้ตัว
หัวใจฉันก็ลอยู่ไปถึงแดน
จๆก็ยิ้มได้โดยไม่มีเหตุผล
โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย
นั่นแหละความรู้สึกของการตกหลุมรัก เมืองไทยทำให้คุณตกหลุมรักได้ทุกวัน ออกไปสัมผัสแล้วคุณจะหลงรักประเทศไทย